มานะครับ อยากจะนั่งพักผ่อนนะครับมาระบายสี
วันนี้ เดียวนี่ครับ
นะครับมีรางวัลให้ด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศศรีเชียงใหม่มื้อนี้เดียวนี้พร้อมครับ
มีรางวัลให้ด้วย นะครับ แล้วมาชมนิทรรศการภาพวาดนะครับอ่า
ให้พี่น้องได้เห็นพร้อมกัน บรรยากาศค่ำคืนนี้ที่ศรีเชียงใหม่
ยังมีที่ว่างอยู่หนึ่ง
อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอเดียวในโลก
มีที่ว่างอยู่สองที่ น้องๆหนูๆครับ
ตรงข้ามนครหลวงเวียงจันทน์ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาลชั้น
นี่ครับ เดี๋ยวเห็นย้อนคือเวียงจันทน์ที่พี่น้องเวียงจันทน์ยามมื้อคืนนี่ครับเดี๋ยวนี้ครับเวลาเดี๋ยวนี้
ประถมนะครับชั้น นะครับรวมไปถึง
เดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่นะครับก็ระบายได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ครับ
ระบายสนุกสนุกนะครับ
นี่คือเวียงจันทน์ครับที่เราเห็น เวียงจันทน์ครับ มาทางบ้านเฮาครับ ศรีเชียงใหม่มื้อนี้ครับ ตรงข้ามนครหลวงเวียงจันทน์มาเบิ่งศรีเชียงใหม่บ้านเฮาครับ นี่ศรีเชียงใหม่ครับ ตรงข้ามเวียงจันทน์ นี่คือศรีเชียงใหม่บ้านเรา ในเขตจังหวัดหนองคายครับ บ้านเฮาครับ บ้านเฮาศรีเชียงใหม่มื้อนี้ครับ แจ้งหุงสว่าง ใกล้สิทอกับเวียงจันทน์แล้วครับ เรียบ ดูครับ สวยงาม สวยงาม ขอบคุณครับ จากไทโขงวันนี้รายงานครับ